สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมค่ะของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นสิงห์ลัคนาสิงห์ในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ เราจะอ่านตัวตนของคุณค่ะการงานการเงินสุขภาพแล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์นิดหน่อยนะคะไว้เพื่อให้เป็นแนวทางในการวางแผนสำหรับตัวคุณนะชาวสิงห์ลัคนาสิงห์โอเค ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกัน มาค่ะเปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ไพ่พลังงานหลักเป็น judgment เลยนะนั่นแปลว่าสิ่งที่คุณจะเจอมันคือสิ่งที่อยู่ในโหมดที่ ช่วงระยะเวลานี้จังหวะนี้มันต้องเจอเรื่องนี้แหละ อารมณ์ประมาณนี้ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชีวิตคุณน่ะมันเหมือนสู้ชีวิตมากถ้าในทางโหราศาสตร์ไทยอ่ะในเวลานี้ชาวสิงห์อ่ะดาวเสาร์เล็งดวงชะตาสู้มากไหม ดาวเสาร์ทำให้อะไรหลายๆอย่างที่มันควรจะง่ายอ่ะมันยาก มันฝึกความอดทน ทำให้ไอ้ที่ควรจะเร็วก็ช้า ทำให้สิ่งที่เก่าๆที่มันควรจะจบไปแล้วก็รื้อฟื้นคืนกลับมาได้ยกตัวอย่าง หน้าไพ่ตรงนี้ นะคะปัตตนิขึ้นเป็นไพ่6ถ้วยมีเกณฑ์ค่ะ ที่ช่วง3เดือนนี้นะตุลาพฤศจิกาธันวาของคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเก่าๆเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คนคุยเก่า คนรักเก่า คนเก่าๆในชีวิตของคุณวนกลับมาได้ บางท่านถ้าพบรักอาจจะได้พบรักเป็นรุ่นน้องนะคะเป็นรุ่นน้องเป็นคนที่อายุห่างกันเยอะๆ 5-6 ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยเรียกว่าพี่ได้อะเรียกว่าพี่กับน้องได้อะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะเจอรักแบบนี้เราไม่เอารักในอดีตชาติเอาชาตินี้แหละเอาชาติปัจจุบันนี่แหละคนเก่าๆใน part ปัจจุบันของคุณเนี่ยวนกลับมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ รอคนเก่ากลับมาอยู่บอกก่อนเลยว่าสิ่งที่คุณจะต้องเช็คในความสัมพันธ์นี้คือเขาโสดไหมเพราะในตำแหน่ง อริเนี่ยขึ้นเป็นไพ่4ไม้เท้าแล้วตำแหน่งลาภะขึ้นเป็นไพ่3ถ้วยแล้วเจอวินาศเป็น The Moon เนี่ย ปุตตะเป็น High Priestess โอกาสที่จะเข้าไปพัวพันกับความรักความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนไม่ว่าแต่อย่าพ่วง มาแบบเรา 2-3 คนคุณยังมีเกณฑ์ที่จะได้เจอความสัมพันธ์เวอร์ชั่นเผชิญชะตากรรมนั้นอยู่นะเพราะว่าตำแหน่งที่ดาวเสาร์เขาอยู่อ่ะ ของสิงห์มันคือปัตตนิที่เป็นคู่ครอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือสิ่งที่คุณอาจจะยังต้องเจออยู่คู่ครอง partner หุ้นส่วนนั่นนะคะ คุณอาจจะยังต้องวนเวียนในการเจอเรื่องแบบนี้อยู่นะคะ เคสต่อมาสิ่งที่อยากให้ระวังพี่ขอเตือนเรื่องให้ระวังก่อน3ดาบขึ้นในสหัชชะ ระมัดระวังแถวแถวเดือนพฤศจิกา นะคะ อาจจะมีเรื่องผิดใจกับเพื่อน กับญาติมิตรได้ ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีความรู้สึกว่าอะไรที่มันจะเป็นชนวนที่ทำให้มันไปสู่จุดแตกหัก หรือมันไปสู่จุดบาดหมางจิตใจ ละได้ละ กลั้นได้กลั้น เพราะในอนาคตอ่ะ มันก็จะมีจังหวะที่มันพาคุณไปสู่จุดที่คุณจะต้องตัดสินใจว่า เรื่องนี้ฉันไม่ควรพูดอ่ะ หรือเรื่องบางเรื่องฉันควรเงียบ หรือมันจะไปสู่จุดที่พอขึ้นเป็น High Priestess อ่ะ เรื่องเซนส์อะไรก็ตามที่มันจะพุ่งเข้ามาในชีวิตคุณพี่ไม่ห่วง พี่ห่วงเรื่องภาวะอารมณ์สวิงของคุณ เพราะ High Priestess อ่ะ สามารถไปถึงสภาวะความที่มันไม่นิ่ง 3 วันดี 4 วันไข้อยู่ในจิตของคุณได้ ให้เรามาระวังตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ชาวสิงห์นะ ต่อมา ในตัวตนของคุณนะคะ ขึ้นไนท์ถือดาบ แล้วมาเป็นไพ่ The World สิ่งที่คุณต้องการอยู่ในเวลาเนี้ย คุณอยากให้งานที่คุณทำ สิ่งที่คุณทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน มันตกผลึกและให้มันเรียบร้อยสักที เหมือนคุณจะตัดสินใจ เพื่อไปทำอะไรที่ไกลบ้านสักที่ 3 ไม้เท้าขึ้นในตำแหน่งพันธุ มันน่าจะได้จุดการตัดสินใจบางอย่างแถวแถวเดือนพฤศจิกา แล้วก็ธันวามกราน่าจะเริ่มแล้วล่ะ เหมือนแบบหลายๆท่านน่ะตั้งใจไว้ว่าโอเค เรารู้สึกว่าเราอยู่ที่นี่ อยู่ทำงานใกล้บ้าน หรือทำงานที่นี่ อยู่กับที่บ้าน อยู่กับที่นี่มันไม่ work ละ ต้องหาโอกาสเริ่มต้น ต้องไปแล้วอะ แล้วในบางท่านไปไกลบ้านเลยนะ บางท่าน The World นี่คือต่างประเทศเลยอะ ไปอยู่ไกลๆ ไปให้ไกลบ้าน <laughs> เพราะมีความรู้สึกว่ามันแบบมันอยู่ไม่ได้ แล้วตำแหน่งลาพักขึ้นเป็นไพ่3ถ้วยนั่นแปลว่ามีโอกาสนะ ที่ตัวคุณเองอ่ะจะได้ไปทำงาน โดยได้ connection จากคนใกล้ตัวคนรอบตัว ซึ่งคนคนนี้เขาอาจจะเคยเป็นคนที่ชอบคุณมาก่อน รู้สึกดีกับคุณมาก่อน เขาอาจจะมาช่วย support คุณได้ แต่ให้ support ในเรื่องของงานนะ อย่าให้ support ถึงขั้นในเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นไปเช็คให้ดีว่าคนคนนี้โสดหรือไม่อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็เนี่ย เพราะในตำแหน่งอะมรณะกับ1ดาบอะ มรณะเป็น The Sun แล้ว1ดาบเป็นสุภะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะตัดสินใจได้ แล้วเป็นการตัดสินใจที่จะนำพาคุณไปสู่จุดที่แบบ เอาเถอะมันสงบมากขึ้น ถ้าในเวลานี้ชีวิตคุณมันสู้มาก มันเหนื่อยมาก มันลุยมากอะค่ะ ในอนาคตคุณจะสงบมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น สบายใจมากขึ้น Strength ขึ้นมาในตำแหน่งการเงิน พี่มองว่ามีรายจ่ายเยอะอยู่ ยังต้องดูแลทั้งตัวเอง ต้องดูแลทั้งบริวาร แต่คุณเอาอยู่นะ คุณสามารถควบคุมได้ ยังสามารถ control ได้ และมีแนวโน้มด้วยค่ะในบางท่าน ใครก็ตามที่สนใจที่จะเรียนเกี่ยวกับการดูดวง การอ่านไพ่หรือในศาสตร์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะเรียนได้ดีด้วยนะ แล้วในอนาคตคุณก็จะทำได้ดี สิ่งหนึ่งที่ให้ระมัดระวังคือไพ่ The Moon คือการไปรู้ในสิ่งที่ไม่ควรจะต้องรู้ ถามว่าพี่เมย์นั่งอยู่ตรงเนี้ย เราต้องรู้ให้ได้ว่าสิ่งที่เราไม่ควรที่จะต้องรู้คืออะไร จะมี กฎอยู่ บางข้อที่ยังไงพี่ก็จะไม่ทำนายให้ มันก็จะมีอยู่ ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องรู้ และสิ่งที่คุณจะต้องไปรู้มากกว่านั้นคือเราไม่ต้องการที่จะ ดูหรือเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เราจะออกคำทำนายในส่วนที่เราสามารถออกคำทำนายให้ได้เท่านั้น ลึกๆมากกว่านี้ หรืออะไรที่ข้องเกี่ยวใน part ที่เราไม่สะดวก เราก็ต้องคุยตรงๆกับเขาว่าเราไม่สะดวกหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งพี่เมย์มีนะ ซึ่งส่วนตัวพี่เมย์มีนะ ในไพ่ที่ขึ้น The Moon เนี่ย มันสามารถหมายถึงสิ่งที่มองไม่เห็น และสิ่งที่ บางสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างที่คิดได้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าตัวคุณเองเลือกที่จะ เรารู้สึกว่าช่วงนี้อยากไปเช็คหรือตรวจปัญหาสุขภาพ The Sun จะเป็นช่วงที่ไปตรวจเถอะเจอ แต่พี่มองว่าเจอแล้วมันจะมีโอกาสในการรักษา แล้วมันจะดีขึ้น มันเป็นจังหวะ มันก็จะมีจังหวะที่บางคนไปตรวจแล้วไม่เจอ สุดท้ายก็ลาม แล้วเป็นมากกว่านี้แล้วแก้ไขไม่ได้ แต่ถ้าคุณไปตรวจแล้วมันจะเจอ เจอแล้วแก้ไขได้ไหม แก้ไขได้ ซึ่งอันนี้อาจจะดีกว่า เป็นไปได้ สิ่งที่ขึ้นในตำแหน่งวินาศคือไพ่ The Moon ความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นคือมาจากหนึ่งสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่มองไม่เห็นจริงๆ ก็คือมันไม่ได้มีอยู่จริงอะ แต่เราคิดว่ามันมีอยู่จริง อย่างนี้ก็ได้ หรือความวิตกกังวลนะคะ ปัญหาทางด้านสุขภาพก็ดี เพราะบางท่านน่ะ กลางคืนไม่นอนนะ นอนเช้าไปเลยอย่างเงี้ย ก็ป่วยนะ เพราะเวลาชีวิตมันไม่ได้ ถูกไหม เวลาชีวิตไม่ได้ มนุษย์เราจะนอน ก็เมื่อ ถึงตอนกลางคืน แต่เรากลับนาฬิกาของตัวเราอะ สารที่เป็นตัวสั่งให้เรานอนอะ มันมาตอนที่มันมืดไง นึกออกไหม แล้วเราไปแบบเหมือนไปกลับเวลาชีวิตอะ มันก็จะกลายเป็นทำให้คุณป่วยจาก เวลาที่คุณพยายามกลับ หรือปรับให้มันพลิกซ้ายไปขวาอย่างเงี้ย แทนที่จะนอนก็ตื่น แทนที่จะต้องตื่นก็ไปนอนเนี่ย อันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เห็นอะไรประมาณนี้แหละ เอาใจช่วยด้วยนะ ชาวสิงห์ คำว่าอะไรจะเกิด มันก็ต้องเกิดอะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่สิ่งที่เหลือนอกจากนี้คือพี่มีความรู้สึกว่า ถ้าเราไม่ไปทำให้มันเสียหายเพิ่มอะ มันจะสามารถผ่านจุดเหล่านี้ไปได้ มันสามารถผ่านจุดเหล่านี้ไปได้ ในบางท่านน่ะมีความรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้านแล้วแบบเงินมันไม่โฟลว์เลย หรืออยู่ที่บ้านแล้วทะเลาะเบาะแว้งกับญาติมิตรอะไรเงี้ย การห่างออกมา ย้ายออกมาสักกลุ่มนึงหรือการไปทำงานที่อื่น เพื่อที่จะได้แยกออกมาจากพลังงานที่มันไม่ค่อยดีที่เป็นสามดาบตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณ เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขในชีวิตไม่ว่าอยู่ในโพสิชันไหนตำแหน่งไหนก็ตามนะคะ อ่ะ น่าจะครบถ้วนแล้ว เพราะเราอ่านเรื่องความรักไปเรื่องแรกเลย รอบเนี้ย ขอไพ่หน่อย อ๋ออีกอันนึงคิดได้ The Sun ในตำแหน่ง มรณะตรงนี้เรามาระวังโรคที่เกี่ยวกับ ดวงตาด้วยนะ บางท่านน่ะ จอประสาทตาคุณน่ะ เรามัดระวังการจ้องแสงในช่วงค่ำ ดูซีรีส์ไง ดูซีรีส์เราปิดไฟอ่ะ พอปิดไฟแสงมันเข้าตาอะไรเงี้ย จอประสาทตา เสื่อม เบาๆอ่ะตากุ้งยิง แต่ก็ให้ระมัดระวัง จังหวะที่มันมองแล้วแทนที่มันจะชัดมันกลายเป็นมองแล้วเบลออะไรเงี้ย จากภาคที่มันแบบ ชัดๆมันก็ไม่ชัดแล้วมันเกิดการ เขาเรียกว่าการมองเห็นที่มันแย่ลงอ่ะ จากสภาวะที่ตามันสู้แสง เกิน คุณภาพหรือเกินปริมาณมานานๆอ่ะ อันนี้ให้ระวังนะคะ ถ้าเป็นไปได้ปรับได้ให้ปรับ บางท่านก็คือ พี่เมย์หนูก็แค่ตัดแว่นใหม่ป่ะ ถ้าแค่นั้นก็ดี อ่ะ ไปค่ะ ไพ่แนะนำค่ะ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ มีไพ่ขึ้นใจดี พยาบาลดีไหม มีใครอยากไปเรียนพยาบาลไหมมีเกณฑ์นะเนี่ย เพราะเนี่ยไพ่ไฮพิเทศกับไพ่เนี้ยเหมือนกันเลย ถ้าใครอยากเรียนพยาบาลคุณอาจจะได้ไปเรียนพยาบาลก็ได้นะ สายพยาบาลหรือแบบถ้าเป็นหมออะหมอเด็กก็ดีนะ pediatric อะ ก็ดี ขอไพ่นะคะ แล้วไงอีกไพ่แนะนำอะไรอีก แจ็คพอตไอ้ยะ แล้วก็ไพ่การเข้าสังคม แล้วก็ไพ่ความใฝ่ฝันเนี่ย คุณอย่าหยุดฝัน ถ้าคุณกำลังคิดและมีความตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ย พี่ว่าการเข้าสังคม การเลือกคบเพื่อน อะไรแบบเนี้ยมันมีผล ในเวลานี้พี่ว่ามันคือจุดเปลี่ยนจุดต่างที่คุณกำลังจะได้ไปสู่สิ่งที่คุณควรที่จะอยู่อะ หรือที่ที่คุณคิดที่จะเลือกอะ มันมี3ถ้วยอยู่ตรงนี้ในตำแหน่งลาภะนั่นแปลว่าสังคมที่คุณกำลังจะได้เปลี่ยนถ่ายตัวเอง เอาตัวเอง ไปยัดในหลุมใหม่เนี่ย มันน่าจะสร้างอะไรดีๆให้กับตัวคุณได้ ไพ่ใบนี้กับไพ่ใบนี้น่าจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า เชื่อเถอะมันกำลังมีอะไรดีๆรออยู่ ถ้าในเวลานี้คุณรู้สึกว่าสู้ชีวิตมากๆ คุณสู้อีกหน่อย ไม่ได้บอกให้หยุดสู้ ไม่เคยบอกให้หยุดสู้ สู้เถอะ ตราบใดที่มันยังมีลมหายใจอยู่ แล้วคุณจะรู้ได้ว่าเนี่ยแหละ เฮ้ย เราว่าเราก็ดีแล้วนะ แต่มันมี best version ที่มันดีได้มากกว่านี้ แล้วคุณกำลังจะไปสู่สิ่งนั้นนะ คุณลองดูสิ คุณลองดู นะคะ เอาใจช่วยคุณกำลังจะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากที่จะได้ทำ แล้วคุณจะไม่เสียใจเลยอะ กับการที่คุณเลือกที่จะเปลี่ยน เพราะมันพอมันขึ้นไพ่แจ็คพอต พี่ว่าคุณจะไปได้ถูกทาง นะ ชาวสิงห์อดทนสักหน่อย ใช้ดาวเสาร์ให้เป็นประโยชน์ เกณฑ์อะไรที่เขาว่าได้มายากๆอ่ะ ให้ไป fight ตอนใช้ดาวเสาร์นี่แหละ เพราะว่า finally สุดท้ายมันจะได้ มันได้ยากแต่มันได้ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดวงนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะคะ ของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment นะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะที่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ